ผู้ป่านน่ะขายโลกผู้ป่านมันยังมีไก่พญา
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุน
ของไก่แม่ก็ยังบ่ได้หลาย
พวกส่งน้องสละพี่น้องจ้า
มาเข้าห้างก็ไปส่องมันก็จื้อไว้ในติตัวได้ผัก
ผู้สาวโสดโคจรมาเจอกันสิชวนไปเล่นบาร์ทางใดเด้เนาะ
สบายดีอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
แม่เฒ่าก็สิไปเบิ่งลำเรื่องบ่แม่เฒ่า
ว่าฉันอยู่
ปาโต
เป็นหาดนะ
เป็นอาหารเนาะ
ย่านเตะย่านเต้งอันโงนหินว่าซั่น
เฮ้ย
โอ้ยโก้ยมันบ่มีโงนหินติ
นะ
บ่มีหม้องเขาเจ้าตั้งบ่มีโงนหินจักโงน
อยู่ไหน
มีแต่ใบม่วง อยู่ในอั่น
จริงแล้วบอลบอลบอลเรื่องนี้มันจะอยู่เดินเทิงเนาะนะฝรั่งบ่
จักแล้วอันวิสัยออกกันน่ะเลย
หมอลำเรื่องนี่แม่นอยู่กับทางพี่บ่จัก
วิสัยออกยันมาทางนี้อยู่ลำเรื่องนี่
อยู่การไร่นาพี่บ่จักเนาะ
ตะกี้น่ะเขาเจ้าว่าสิให้ลำเรื่องอยู่โน่นทางละครนี่เขาว่าเท้าแป้งก็สิมาอยู่ก็เลยว่าสิมาว่าเท้าแป้งบ่ได้มา
ต่างคนต่างไปเบิ่งลาดเลามาแล้วคนละมื้อ
อืม
ฮะไปแล้ว
ไปได้ได้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเขาป้าก็ไปแหละไปวานชื่อนี่บ่ได้เนาะป้า
อืม
เอาอย่างเต็กแล้วไปเปิดงานตั้งแต่
เอาไปก่อนหมู่อีก คนยังบ่มีพอ20คน
โอ้ยคนหลายได้ป่ะไปหาดเสื้อผ้าก็หลายเลย
อา คันไปมื้อนี้นะบ่ให้เว้าแล้วเต็มแล้วว่ามันเต็มที่แล้ว
เออ
เปิดคูฮ้านแล้วแหละซ้ำว่า
แล้วเจ้าพ่อน่ะขึ้นน่ะหลายห้าง
มื้อวานมื้อวานนี่นะ
แล้วก็เจ้าขึ้นแล้วบ่ขึ้นว่านี่ก็มื้อนี้ห้านแท้ทางน่ะ
บ่คิดอยากไปมื้อวานมันแดดบัดมื้อนี้มันสิลมไปเล่นกลางเว้นบ่คิด
น่ะ
มื้อนี้พัดลมแน่เนาะ
เออมื้อนี้ผัดสิได้ลมเนี่ยผัด
อยากไป
ป้ามันสิก็เห็นมาลงหมดอยู่หั้งบ่มีไม้
สุกหลายแล้วป้า
ฝรั่งบักหลายๆหนึ่งได้
ก็ยังว่าไม้
หลายๆเลย
นี่เด้ไม้นี่ไม้นี่ก็ไผ่ซักกะผู้เดตัวยาวๆน่ะหมากมันเต็มอยู่ใดสุกหมดแล้วจนมันเหี่ยว
น่ะข้อยก็อยากคือกัน
กินมันมักละมุดสุกหลายเลย
บ่แต่กี้น่ะแม่นกินคุมื้อบัดนี้ฮ้ายบ่ได้แม่นจนมันเหี่ยวแหละหลายหมากใด
มันผัดหวานได้
หวานดีใดหวาน
มันหวานเลยหอมก่อนมันหน่อยเนาะอืมมันบ่แซ่บตัวไงนะ
อืม มันบ่แซ่บ
หน่วยใหญ่มันบ่แซ่บ อันนี้นะโอ้ยหวานคือหยังนี่
แต่มันละมุดแดงมันมันละมุดแดงมันว่าละมุดยังไง
เขียวตัวใหญ่ๆน่ะ
เละนะเนาะบ่หวานเนาะ
อันนี้โอ้
โอ้ยอีกแล้ว
หมากน้อยแต่ว่าหวานขนาดแซ่บเป็นแซ่บสุกก็สุกหลายอีกแล้ว
คนสิไปซักคือหลาย
เขาก็ ลงไปบุญ ว่าไปอีก ใกล้สิเออบ่ได้ว่าใกล้ฮอดบุญอันหินแล้วก็โอ้ยใกล้เตรียมลงนาพี่น้องเอ้ย
ยังขันอยู่อย่างหนึ่ง
เออขั้นสงกรานต์
ขันสงกรานต์
สงกรานต์แล้วแล้วโก้ย
จำหน้า
เตรียมตัวโลดลงนา
เตรียมตัวลงหน้าจ้ะ
ปาก
คุณก็จักสิแนวได้ดอก
มากแม่
นั่นแหละ
น้ำมันก็แพง
ปี
น้ำมันลิตร20,000
น้ำมันลิตรละ
อา
ข้าวเพิ่นถูกกว่านี้
ห้าห้าสิบหก น้ำมันลิตรละหกสิบบาทเดี๋ยวนี้บ้านเรา
อืม
แพงขนาดพี่น้อง
เก้านะตัวละสิบห้า
ข้าวก็ขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
บอก
ข้าวเพิ่นบ่เป็นราคาหว่า
ก็บ่เป็นราคานะ
เออ
น้ำมันอิหยังเพิ่นขึ้นเบิด
ก็นึกว่าข้าวโลละซาวบาท ฮ้วย สิตักไปขายอยู่จักสอบหนึ่ง
พอก็
พอได้เล่นบุญ
ป้าก็ก็โลละ20บาทป้าก็สิเอาอยู่จักสอบพอได้เงินเล่นบุญ
สอบหนึ่งก็ไล่อย่างขี้ร้ายก็สามสิบห้าโลเนาะ
อืม
สามสิบห้าโลก็ได้หลายเติบแล้วเดะ ได้หลายร้อยหลายหลายเป็นพันพู้นบ่จัก
ก็แล้วไปได้งานหนึ่งเนาะ
แล้วไปแล้วงานหนึ่ง งานละสอบ
บางงานสงกรานต์ก็เอาอีกสอบหนึ่ง
สองงานหนึ่งเนาะ
เออสองงานหนึ่งสุดท้ายโอ้
จักมันโลเท่าใดข้าวบ้านเราเนาะ แม่นโลละห้าหกบาทนี่บ่จัก
โอ้ยบ่ได้กินข้าวนี่เนาะ
มันได้ถึง3,000เลย
ถ้าแกไปขายเองน่ะโลสามพัน
เออ สามพันก็แปดบาท ของเดี๋ยวนี้เงินมันนั่นร้อยละสามสิบหก โอ๊ย เจ็ดบาทครึ่งซ้ำบ่จัก แก่ไปขายเอง
เป็นหาดีแต่เขาน่ะเนาะ
โพด
บอกกี่ซี่พอว่า
เขา เขาบอกจะนำบอกได้
ขี้ซี่เพิ่นโล
กี่ซี่หั้นนะตะกร้ากี่ซี่ลายๆนะโลหกกี่หาปลาคาละนากะลากระตาเฮาซ้ำนี่แหละเนาะเฮาหา ไปไปไต่คนพาหากี่ซี่ตกไต่อันอันขวบ
เอาสีเบิ่งงาม
ไต่ขวบห้องดิ
เนาะ
น้ำบ่ได้หลายดอกต้องไปก็ไปฮุบเอากี่ซี่ใส่ไปแล้วก็
กูเอาหินเหให้นำ
ติดแล้วติดอีกก็กี่ซี่หาบเดียวเลยโอ้อันนี้โลโลหกกีบหนึ่ง
ก็
บัดเดี๋ยวนี้ขี้ซี่โลละห้าหกสิบบาทเนาะ
บ่โลละสิบบ่แม่นสิบสองพันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันลงบ่ป้า
จักแหล้ว
โอ๊ย แต่กี้เขาว่าโลละสิบหก สิบห้าสิบหกพันพู้นใด
อืม
ตอนเฮ็ดวัดน่ะ
อืมสิแม่น
เดี๋ยวนี้มันมันกว่าอีกบ่จัก
จักแหล้วเดี๋ยวนี้เห็นก็ขึ้นหน้าก็บ่จัก
แพงไดขี้ซี่น่ะ
เขาไปเห็นหยังเนาะสิจี
ถามข้อยก็ส่ำถามเจ้า <laughs> ข้อยก็บ่จัก
อย่าเฮือ
ยาเฮือบ่เก่า
โอ๊ย มันบ่แม่นดอกแม่เฒ่า ไผสิซื้อขี้ซี่ไปย่างเรือหลายกะด้อ
แม่
เขาต้องมีแนวแหละเขาไปเฮ็ดแนวอื่น
อืม
อย่า
ผู้หาขี้ซี่ก็โอ๊ยบ่ไหวดอกได้ก็ได้ก็ได้ก็ดอกเป็นวิน
แต่ยังน้อยเนี่ยโอ้ยมื้อได้มื้อละโล ตอนนั้นมันโลสามพันสองพันห้าแล้วเขตเฮาผืนแน่ได้เงิน
โอ้ยขายละโนนสูงนี่น่ะนี่ร้านค้านะแถวเรือนเขาอีนี่หอยนี่
เขามาลัดซื้อบ่
บ่แล้วร้านค้าใดตะกี้มันมีร้านค้าใดโนนสูงน่ะ
อืม
อืม
อืมสางกี่ซี่ก็บักใหญ่
ยังไปอยู่ไสบ่
จักมันไปอยู่ไสแล้ว
ฮ้อ ไปซิมันก็ไปแหล้วเนาะ
อือหาอยู่แถวนั่นแหละ
คนแถวเฮานี่เห็นมัน ซื่อเออคนทางอื่นบ่
อืม
คนทางอื่น
ไปว่ะไปโกนอาหารค่ะ
กินข้าวกับยังแม่เฒ่า
อืม
พระเดช
โอ้ บำรุงอีหลี
บำรุง
กินข้าวกับปลาร้าบ่ได้ไปคุยแมงจุจี้บ่
บ่มาที่มันมาตำรวจไทย
อือไปหาควายเอาก็มีมันบ่ได้อึด
แค่นั้น
หยังเพิ่นว่าหยัง
เด้อ
แซ่บ
เฮาคุยน่ะมันมันเฮาไปเยื่องน่ะมันบ่มันมันบ่แซ่บ
มันอ่อน
มันพัดแก่
มันยังบ่ได้กินเนาะ
มาตำรวจไทยนะนั่น
มันแสบบ่มาตามเลยออกไป
เพิ่น
บ่มันจั่งเอาง่ายเพิ่นว่า
เราเพิ่นบ่ได้ไปคูด
อืมเปิดไฟเอาบ่
อ่า
เออ
มันมาตามดอกไผ่แล้วอะ
นั่นแล้วมาจำ
อืม
อยู่
จักโตเคยขายไก่ไปน่ะ
สิบโอ้
เป็นสิบ
ขายไก่พี่น้องฉันก็ขายไก่
รอบรอบนี้รูปเลยเนาะขายเป็นโลบ่
ถ้าบ่เจ๊กับเราก็บ่ขายให้ดอก
อ๋อโลเท่าใดโล28
แถมโลละ28
ฟังเอาเด้อ
ได้เงินสองแสน
ฟังเอาเด้อเจ๊กับเราเอ้ย
สองแสนซาวห้า
เขาว่าคันบ่แม่นเจ๊น่ะบ่ขายให้
ไม่ใช่
อืม
สองน้ำแล้ว
จักโตว่าน่ะ13
ประมาณสิบนับตัวน้อย
โลอันจักโลจักโลบัดนี้ได้จักโล
มาหอดแปดโลซ้ำเธอไว้ให้แปด
บ่
เออ
เนี่ยนะซ้ำนะซ้ำนะก็สี่ห้าโต
เออ มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะ
นั่นฝรั่งนั่นเอ้ยเนาะ
คือบ่เอาซะน่ะ
มันบอกเขา แล้วก็ไก่ปูไก่ปูฮามตัวหนึ่ง
มันก็จะได้ มันก็จะได้แต่ซ้ำนั่น
อืม
ไก่
แหละ
เขาเจ้าอยากได้ตัวน้อยเวลาปิ้งแล้วมันบ่ลงเนาะ
ไก่แม่สาวสาม
พอดี พอดีเฮาเสร็จถึงเลยเด้
เธอบอกได้อย่างได้ได้
อืม อ้าว
จับเอาจะเอาอะตัวนี้แหละมันจะเห็นจะปิ้งแซ่บว่ะ
อ้าวแล้วอยากได้แบบใดซะ
เธออยากได้ไก่แม่สาว
อืม
แม่สาวมันเบิด มันขายไปสามรอบไปเนาะ
เออ มันหมด
มือแล้วก็ย้ายไปลงมาอีก
คันคันแม่ใหญ่สุดก็เขาเจ้าว่าปิ้งแล้วมันลงเนาะ
เพิ่นว่ามาซื้อไปเลี้ยงพลัง มาเอาตัวหนึ่งมื้อน่ะ
ไก่ผู้นั่นเป็นหยังบ่เขาเจ้ายังบ่อยากได้น่ะ ป้าเลาเว้าน่ะ
มันหยาบมันดำเขาอะ
มัน เออ
มันดำ
ปิ้งแล้วปิ้งมันดำบ่
ตั้งแต่เขา
อืม
มันไก่เถา
แสดงว่าไก่ผู้แบบนี้มีแต่ต้มกินเท่านั้น
อืม
เธอว่าเธอสิเอาอยู่เหรอข้างเมืองมาแรงมาแรง
กลัวกูจะอุ่นสุกปลาเนี่ยมันม่วน
กินปลา
เออ ปิ้งปลาอันคอนี่
อืม
ไม่ได้กินติ
เอาลืมอุ่นไปให้กินมื้อเช้านี่
แสดงว่าหมดเต็มแล้วแหล้ว
มันก็เหี่ยวถิ่มซื่อๆแล้ว
คันอุ่นมันก็สิเหลือบ่
เสียดายจ้อย
มื้อนั้นก็พันหนึ่
ปานนั้นน้ำมันเออเมื่อวานเมื่อวานไปใส่น้ำมันนะว่าว่าน้ำมันน่ะน้ำมันนั่นแพงน้ำมันขึ้น
ง
อัน
เงินน่ะขึ้นแต่น้ำมันบ่ได้ขึ้น
พออีสูแล้วว่าน้ำน้ำมันน้ำมันมันลง
เออ
มันลงอยู่ก้นแก้ว
ขึ้นแต่เงิน
ขึ้นแต่เงินกี่ร้อยแล้ว
แม่นความ
เออเฮาเว้าผิดสารบาวะ
อย่าไปเว้าว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันลง
อย่าไปว่าว่าน้ำมันขึ้นแม้เราอ่ะน้ำมันแล้วมันลงอยู่ก้นแก้วเราอ่ะเงินน่ะมันขึ้น
เงินน่ะมันขึ้น
เออเว้าแนวน่ะบ่วะ
โคตรอีหลีต่อไปสิได้ซื้อรถไฟฟ้ามาขี่แล้วแหละ
แม่น
เออ
รถไฟฟ้ารถถีบน่ะเดะ
มาเฮ้ยไปซื้อมากินปะ
แบบอันทางเขาอันอีดาด้า
ห้องขาขาไพ่มันก็แพงปกติอยู่แล้วเนาะ
เออ ค่าไฟน่ะ บ้านเรานี่ทำว่า
เพราะว่าเราบ่ได้ให้มันเบิดเด้ฝรั่ง
อืม
อืม
เป็นปกติ
ขี่มาหน่อยหนึ่งสากขี่มาหน่อยหนึ่งสาก
อืม
อันนี้
ไคกว่าน้ำมันอีก
ต่อไปนี่เขาสิเฮ็ดฮอดรถใหญ่
อืม
โอ๊ย รถใหญ่ก็มี มันบ่ได้อึด รถเก๋งอันไฟฟ้ายังมี
มีบ่
มี
อืมอันนี้ไปเอาใส่ตรงแถวหลังใช่ไหม
รถเก๋งไฟฟ้า
ไปเอาพลังเฮา
มันจังบ่ได้เปลืองน้ำมันเด้
โอ้มัน
ย้านแต่มันหมดแล้วมันสิไปหาสากอยู่ไสบัดนี้
อ่ะมันก็สิมีสากแค่เพื่อนทางนี้ตัว
บ่แล้วสิขี่ไปจำปาสักแล้วมันไปหมดอยู่จำปา
อ้าวไปฮอดใจพักผ่อนเฮาก็สาก
ไปสากตาม ชื่อจ้างนำเขาสากบ่
เอ้ยจ้างสากก็ได้เขาคิดก็ได้ มันแพงเกินเนาะล่ะสาว
ไม่สมองก็ว่า
มันเป็นชั่วโมง มันเป็นกิโลให้
อ่านมันยังหูมันเป็นชั่วโมงตัวพอทางรถถีบไฟฟ้านี่เขาขี่ไปหน่อยหนึ่งมาเขาสากคนใดเขายังมันเบิด
อืม
ขี่ไปมาหน่อยหนึ่งสากเมียนให้มันเต็มตลอด
ของผู้ใหญ่ก็ขี่ได้เนาะ บ่แม่นว่าขี่ได้แต่เด็กน้อย
แม่
ขี่ได้
ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้
ที่มันก็เริ่มเมื่อหันไป
เฮ็ดงานนี่ก็เขาย้อนนะ
งาน
เขาโทรมาอยู่
ตัวโตสปโตปะเจ้า
สิบกับสิบแปด
เพื่อ
คือบ่โทรมาเฟซอีจอย
มาโตมา
มันเป็นหยังมัน
มาสองเลย
เออ มี มีการสออีกบ่
เป็นมาได้ไสเนาะ
ผู้ชาย
เพิ่นว่า มื้อนี้ก็เห็นยกโป้มาหาเขยหล้า นึกว่าสิลงมา สิให้โทรกลับบ่หรือว่าเพิ่นไปทางใด
เอามันลงมาเลย
บ่มันหูจักบ่เจ้าลงมานี่ เออโทรมันโลดจ้ะมันบ่จักก็ละซาลงมา
เพิ่นสิลงมาเห็นบ่
ให้มันมาแกงทำไม
โอ
ว่าต้ลาดคือบ่มาว่าตำตีนกิน
ก็ตีนก็ในตู้เย็นนั่นติ
ซื้อข้าวปุ้นใส่จักหน่อย
โอ้
โอ้
เว้าอยู่บ่ได้คิดอยากหยังเดี๋ยวนี้
ตามตีนยังเฮ้ย
ตีนไก่
ก็ว่าเอามันอันนั้นน่ะต
ตีนิไก่บ่แม่นตีนคนดอก
เออ
โอ้ย ตามตีนคนน้อยบ่หาแต่ซื้อเกี่ยวกับเส้นข้าวปุ้นดอก <laughs> ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี.